สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดป ห้า หน้าที่ สี่ นั่นเองนะคะสำหรับหน้าที่ สี่ นะคะ ก็จะเป็นข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าให้เขียนคำอักษรนำจากภาพที่กำหนดนะคะ แล้วก็เขียนคำอ่านและแต่งประโยคด้วยนะคะ เขาจะให้ภาพมาเราก็เขียนคำไปว่าเราเห็นเป็นภาพอะไร แล้วเราก็ไปเขียนเป็นคำอ่านของคำนั้นอีกทีนึง แล้วเราก็นำคำนั้นมาแต่งประโยคนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด สี่ ภาพด้วยกันนะคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไร เป็นฉบับแบบนี้เขาเรียกว่าหนังสือพิมพ์นะคะ หนัง หนัง หนังอะไร หนังสือพิมพ์ ไม่ใช่หนังเสือนะ หนังสือพิมพ์ พอผ่านการอ่าน เวลาเขียนคำอ่าน เขียนยังไง เขียนคำอ่านนะคะ ถ้าเป็นคำที่มีมาตราไม่ตรงตามมาตรา ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราเนี่ยนะคะ เราก็เปลี่ยนให้มันตรงตามมาตรา อย่างเช่นกอไก่ใช่ไหม มันจะมีกอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังใช่ไหมคะ เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นกอไก่ให้หมดเลยเนาะ อ่ะ อย่างเช่นอันนี้มันตรงตามมาตราแล้วนะคะ ก็เป็นหนังแล้วก็ขีดใช่ไหม การเขียนคำอ่านคือต้องขีดระหว่างคำระหว่างพยางค์ด้วยนะคะ หนังสือพิมพ์ ตัวการันเอามาไหมไม่ต้องนะคะ บอกแล้ว บอกแล้วว่าคำอ่านคือทำยังไงก็ได้ให้มันอ่านง่ายๆ สามารถมองปั๊บรู้เลยว่าคำนี้อ่านยากๆก็อ่านง่ายได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะนำมาแต่งเป็นประโยคกันค่ะ หนังสือพิมพ์ แต่งง่ายๆ เบสิก เบสิก เลย คุณตา คุณตาชอบอ่านหนังสือพิมพ์ นี่ คุณตาชอบอ่านหนังสือพิมพ์ ตอนเช้า เออ อ่านตอนเช้าหน่อย ไม่ชอบอ่านตอนบ่ายค่ะ ชอบอ่านตอนเช้า ต่อมาภาพที่สอง ภาพพวกนี้เป็นอะไร เป็นขนมใช่ไหม มีน้ำมีขนม เป็นพวกขนมกรุบกรอบใช่ไหมคะ เราเอาง่ายๆให้คำว่าขนม ขนม เป็นอะไร เป็นคำอักษรนำ เพราะฉะนั้นมันออกเสียงว่าหนม เวลาเขียนคำอ่านค่ะ ค่ะ ก็ขออาค่ะเนี่ยแหละ แต่หนมใช่ไหม มันออกเสียงว่าหนม ไม่ได้ขนม เพราะฉะนั้นใส่หอหีบเข้าไป หอน้ำนออ่านว่าหนอ หนอโอมอ หนม ค่ะ หนม ใช่ไหมคะ ทีนี้มาแต่งประโยคกันนะคะ แต่งประโยคเป็นน้อง น้องกินแต่ขนม น้องกินแต่ขนม จน อ่ะ ทำให้มันดูยาวไปนิดนึง อยากใส่อะไรก็ใส่ไป จนฟันผุนั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อที่สอง ต่อมาภาพที่สามค่ะ ภาพที่สามเป็นอวัยวะอย่างใดอย่างหนึ่งในร่างกายของเราอยู่บนใบหน้านะคะ อยู่บนใบหน้านะอันนี้ คืออะไร เป็นรูปของจะ มูกนะคะ จะมูกใช่ไหมจออาจจะค่ะคำอ่าน แต่มันออกเสียงว่าอะไรหมูกคำหลังออกเสียงว่าหมูกเพราะฉะนั้นหอนำมออ่านว่าหมอหมออูกอหมูกจะมูกนั่นเองนะคะอ่ะเราจะแต่งว่าอะไรดี ฉันมีจมูกได้ไหมได้นะคะม้ามีจมูกสีดำได้ไหมมันสีดำจริงไหมจริงนะคะฉันมีจมูกสองรูฉันอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่อ่ะอย่างเช่นเราจะแต่งให้มันดูมีอะไรมากขึ้นทั้งๆที่มันไม่มีอะไรแล้วก็อาจจะแต่งเป็นเวลาจามเวลาจามจะมูกนะคะเวลาจามจะมูกจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะก็ได้เนาะปลายจมูกใช่ไหมมันจะออกเป็นสีแดงๆนะคะต่อมาค่ะภาพที่สี่ภาพที่สี่รูปนี้เป็นภาพภาพนี้เป็นภาพอะไรภาพนี้สังเกตจากสัญลักษณ์ตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้ที่ไฮไลท์ไว้อ่ะดูของตัวเองนะคะมันเป็นรูปของการรีไซเคิลแล้วเป็นถังแบบนี้เรียกว่าถังอะไรถังขยะนะคะถังขยะเวลาเขียนคำอ่านทออะงอถังเหมือนเดิมส่วนขะใช่ไหมขออะขะนะคะส่วนยะมันถังขยะใช่ไหมเพราะฉะนั้นหอนำยออ่านว่าหยอหยออะยะถังขยะนะคะแล้วทีนี้แต่งประโยคว่าอะไรได้บ้างถังขยะประโยคก็คือเมื่อเมื่อกินขนมนะคะขนมในภาพที่สองเนาะเมื่อกินขนมหมดแล้วเมื่อกินขนมหมดแล้วต้องทิ้งต้องทิ้งถุงลงในถังขยะนั่นเองนะคะแต่งให้ดูยาวๆเข้าไว้มันจะได้ดูมีอะไรนะคะโอเคเนาะสี่ภาพสี่คำสี่คำอ่านนะคะหนึ่งคือหนังสือพิมพ์ใช่ไหมเวลาเขียนคำอ่านก็เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ประโยคก็เป็นคุณตาชอบอ่านหนังสือพิมพ์ตอนเช้านะคะอันที่สองก็เป็นขนมก็คือน้องกินแต่ขนมจนฟันผุอันที่สามเป็นจมูกเวลาจามจมูกจะเป็นสีแดงหรือว่าฉันมีจมูกที่เล็กมากฉันมีรูจมูกสามรูอันที่สี่ค่ะเป็นถังขยะถังขยะก็เป็นเมื่อกินขนมหมดแล้วต้องทิ้งถุงลงในถังขยะหรือว่าอาจจะเป็นถังขยะสีน้ำเงินคือถังขยะรีไซเคิลอะไรประมาณนี้นะคะแล้วแต่จะแต่งประโยคไปเลยสำหรับหน้าที่สี่ก็มีแค่สี่ข้อย่อยเล็กๆแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในหน้าที่ห้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย